สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับกลับสวัสดีพี่ทุกท่านวันนี้นะครับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผม EP ที่236นะครับพี่ๆครับรายการละ300บาทนะครับผมรายการละ300บาทนะครับ2รายการ500บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ๆครับจัดส่งให้พี่ๆทุกท่านฟรีเลยยังไงน้องฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับช่องทางการติดต่อครับพี่ๆครับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผม 0824535781 นะครับผมสามารถโทรและแอดไลน์สอบถามรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มรายการที่1เลยนะครับผมโอ้โหตรงหน้านี่พระสวยๆเยอะเลยนะครับผมไปเริ่มรายการที่1ก่อนเลยนะครับผมขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับผมขยับภาพเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับพี่ๆรายการที่1นะครับพี่ๆครับนี่นะจะเป็นเหรียญนะพี่ๆ โอ้โหเหรียญสวยๆแบบนี้รุ่นร้างป่าช้านะพี่ๆเหรียญรุ่นร้างป่าช้าพ่อไปนะครับผมนี่วัดกำแพงนะครับผม นี่เลยเหรียญรุ่นร้างป่าช้านะครับผมหลวงพ่อไปนะครับผม นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับรายการที่1นะครับผมรายการที่1นะครับสวยๆนะนี่รุ่นร้างป่าช้า หลวงพ่อไปนะครับผมรายการต่อไปนะครับ จะเป็นรายการที่2นะครับผมรายการที่2จะเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีนะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการละ300บาท2รายการ500บาทนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่2นะครับผมรายการที่2นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการที่3จะเป็นเสือนะพี่ๆจะเป็นเสือนะครับเสือหลวงปู่ทิมนะครับนี่ยันหลวงปู่ทิมเลยเสือหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับผมนี่ นะครับเสือหลวงปู่ทิมนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับรายการที่3นะครับผมรายการที่3นะครับต่อที่รายการต่อไปรายการที่4นะครับพี่ๆรายการที่4ครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆเนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลยนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่4นะครับนี่นะ ต่อที่รายการที่5นะครับผมรายการที่5เหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัมพรสนะพี่ๆนี่วัดวังสัมพรสนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อคงรุ่น5เสือครับพี่ๆรุ่น5เสือนะครับนี่นะ ทำไมเรียกรุ่น5เสือนี่นะครับ1 2 3 4แล้วก็ด้านหลังอีก1ตัวนะครับผมนี่ปี2521นะครับผมปี2500นะครับผม21หลวงพ่อคงวัดวังสัมพรสนะครับรายการที่6รายการที่5นะครับพี่ๆรุ่น5เสือด้วยนะต่อที่รายการที่6นะครับผมจะเป็นประหลัดขิกนะพี่ๆนี่นะประหลัดขิกนะครับผม จะเป็นปู่ทิมนะครับผมปู่ทิมนะ นี่นะแต่ถ้าเป็นหลวงพ่ออีจะยาวเรียวนะพี่ๆจะเป็นยาวเรียวเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผม รายการนี้นะครับรายการที่6นะครับผมรายการที่6นะต่อที่รายการที่7นะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับผมพิมพ์2หน้าครับผมพิมพ์2หน้าเป็นเหรียญเปลือยนะครับนี่นะ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับรายการที่7นะครับรายการที่7นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่8นะครับผมรายการที่8อันนี้แหวนอะไร อันนี้แหวนหลวงพ่อเงินนะครับผมแหวนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะแหวนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการที่8นะครับผมรายการที่8นะแหวนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมีโค้ดใต้ฐานด้วยนะครับนี่นะครับรายการที่8นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปรายการที่9นะครับผมจะเป็นพระ กริ่งนะพี่ๆพระกิ่งหลวงพ่ออีนะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะมีกริ่งนะครับผมเป็นกริ่งนะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับรายการที่9นะครับผมรายการที่9นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นท้าวเวสวัดสุทัศน์นะพี่ๆเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมวัดสุทัศน์นะครับผมเป็นหล่อเป็นรูปหล่อนะพี่ๆนี่ท้าวเวสนะครับผม รายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่10นะครับรายการที่10นะครับวันนี้ผมอาจจะไปไวนิดนึงนะครับผมพี่ๆท่านใดนะครับผมไม่ทันนะไม่ทันนะครับผมสามารถแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยตรงไหนไม่ชัดสามารถขอรูปได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่11นะครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชโอ้โหถ้ากรอบโค้งๆอย่างนี้จะยากนิดนึงนะพี่นะนี่เป็นพระพุทธชินราชนะครับผมอินโดจีนนะครับผม 2485นะครับผมนี่นะรุ่นทหารผีดิบนะครับพี่ๆนี่เลี่ยมกรอบกันน้ำแล้วสีเขียวเหนียวซับเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมชัดไหมกล้องไม่จับอีก นี่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ 11นะครับผมรายการที่ 11นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับผมเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูวัดสแกปลุกเสกนะพี่ๆนี่นะ ปี32นะโอ้ยเลี่ยมกรอบมาอย่างสวยเลยนะครับนี่นะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูวัดสแกปลุกเสกนะครับผมด้านหลังเป็นยัน5นะครับผมนี่หลวงปู่ดูนะวัดสแกนะครับรายการที่12ครับพี่ๆรายการที่12นะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่13นะครับผมจะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆเป็นลายธงชาตินะพี่ๆเป็นลายธงชาตินะครับผมนี่นะ อันนี้ ออกวัดพานุภาพเหรอครับผม นี่นะหลวงปู่ทวด นะครับผม นี่ นะครับรายการนี้นะครับรายการที่13นะครับผมรายการที่13นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเช็ดกรอบนิดนึงนะเป็นปิดตานะเป็นพระปิดตานะจะเป็นพระปิดตานะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับนี่นะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรโอ้โหอักขระเต็มด้านหลังนะครับนี่เลย รายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่14นะครับผมรายการที่14นะครับต่อที่รายการที่15นะครับผมจะเป็นแหวนนะ เป็นแหวน 18K นะพี่ๆนี่ เอาไว้ใส่ประดับเลยนะครับผมไซส์ก็ประมาณ10ไซส์10 11นะพี่ๆนี่นะ นิ้วพี่ๆผู้ชายนะครับผมนี่ นะครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่15นะครับผมรายการที่15นะครับต่อที่รายการที่16จะเป็นรูปถ่ายนะครับผมแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับผมด้านหลังจะเป็นตายางนะ ตาวัดนะครับผมวัดอาวุธนะครับ นี่นะครับเป็นภาพถ่ายนะครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่16นะครับผมรายการที่16นะครับเอ๊ะในถุงนี้อะไร ปุ๊บนี่โอ้โห เฮงพันร้านหลวงพ่อพัดเหรอครับพี่ๆหลวงพ่อพัดนะเฮงพันร้านนะครับผมด้านหลังเป็นมังกรลงยานะครับผมปี63นะมีเลขนัมเบอร์ด้วยนะครับผม104หลวงพ่อพัดนะนี่ลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะอยู่ในถุงซิปแบบนี้เลยนะครับผมนี่เหมามานะครับ รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่16นะ17นะครับพี่ๆ17นะผมขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงเลยนะครับผม ต่อที่รายการที่18นะครับผมรายการที่18นะครับจะเป็น พระรอดนะครับผมพระรอดลำพูนนะครับนี่นะพระรอดลำพูนนะครับ นี่ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่18นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่19นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อแช่มนะครับผมเป็นหล่อนะรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะวัดฉลองนะครับผมหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่19นะครับพี่ๆรายการที่19เลยนะครับผมฝากช่องทางการติดต่ออย่างเช่นเคยเลยนะครับผม0824535781นะครับผมสามารถโทรและแอดไลน์ได้นะพี่ๆนะต่อที่รายการที่20นะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีนะครับผมนี่นะปี10นะ2510นะครับผมครบรอบ80ปีหลวงปู่โต๊ะนะครับผมครบรอบ80ปีหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่เลย โอ้โห รายการนี้นะครับรายการที่20นะครับผมรายการที่20นะครับวันนี้โปรโมชั่น รายการละ300บาทนะครับผม2รายการนะครับผม2รายการ500บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ๆครับจัดส่งฟรีเลยนะครับผมจะไปต่อไปรายการที่21นะครับผมรายการที่21จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับพี่ๆนี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับผมพี่ๆเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีนะครับผม นี่นะรายการนี้นะครับรายการที่21นะครับผมรายการที่21นะครับ ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมกล้องอาจจะไม่ค่อยจับสักเท่าไหร่นะครับผมเวลาเจอเหรียญเงินเงินทองทองนี่ก็จะแบบ เหมือนกล้องไม่ค่อยจับนะครับผม นี่นะโทรศัพท์ใกล้พังละสงสัยรายการที่ 21 นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ 22 นะครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นพิมพ์แต่งนะพี่ๆเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ 22 นะครับผมรายการที่ 22 นะ นี่เลย ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ 23 นะครับผมรายการที่ 23 จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะพี่ๆเหรียญพระอาจารย์ชอบรุ่นพิเศษนะนี่เลยรุ่นพิเศษนะ นี่ปี 14 นะครับผมพี่ๆปี 14 นะครับนี่ ดูตัวตัดก่อนนะครับนี่ เหรียญพระอาจารย์ชอบนะครับ รายการที่ 23 นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผมนี่จะเป็นรูปหล่อนะพี่ๆรูปหล่อหลวงปู่คำพันธ์นะครับผมรูปหล่อหลวงปู่คำพันธ์นะพี่ๆ นี่นะ วัดธาตุมหาชัยนะครับผมหลวงปู่คำพันธ์ รูปหล่อเหมือนนะครับผมสวยนะพี่ๆรายการนี้นะครับผมรายการที่ 24 นะครับผมรายการที่ 24 นะต่อที่รายการที่ 25 นะครับผม รายการที่ 25 นะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อกระเสมนะครับผมนี่นะหลวงพ่อกระเสมเขมโกนะครับผมสุสานไตรรักษ์นะครับพี่ๆโอ้โหอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับสวยๆนะ นี่นะครับผม ค่ายสุรศักดิ์นะครับผมสร้างนะครับผมค่ายทหารสร้างนะหลวงพ่อกระเสมนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมไฟอาจจะบังเลยนะผมพยายามจะหลบให้นะ นี่นะรายการที่ 25 นะครับผมรายการ <coughs> ที่ 25 นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะครับผมนี่นะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับผมนี่ฝังตะกรุดสามกษัตริย์เลยนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่ 26นะครับผมรายการที่26นะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่27นะครับผมปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะเป็นพิมพ์บัวร้อมนะครับผมบัวร้อมนะพี่ๆนี่ใต้ฐานลายเซ็นนะครับนี่นะ นี่ใต้ฐานลายเซ็นนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่27นะครับผมรายการที่27นะครับนี่นะพี่ๆท่านใดนะเข้ามาแล้วสนใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนก็ได้นะครับผมเพื่อ <coughs> โอกาสหน้านะครับผม ได้รับชมพระเครื่องกันนะครับ รายการต่อไปรายการที่28หลวงพ่อพรหมนะครับผม เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆนี่เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ รายการที่20รายการที่28นะครับผมหลวงพ่อพรหมนะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมนี่นะรายการต่อไป จะเป็น สมเด็จนางพญานะครับพี่ๆสมเด็จนางพญานะครับ นี่เป็นพระกรุพิษณุโลกนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม รายการนี้นะครับรายการที่29นะครับผมรายการที่29นะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่30ครับพี่ๆรายการที่30นะครับผมจะเป็นพระ นี่หลวงปู่ทิมนะพี่ๆโอ้โหอุดมวลสารนะอุดรักตรงนี้ตอกโค้ดลึกๆเลยนะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับ รายการนี้นะครับผมนี่รายการนี้นะครับรายการที่29และรายการที่30นะครับพี่ๆรายการที่30นะครับต่อที่รายการที่31นะพี่ๆจะเป็นแหวนนะ 18K นะครับแหวน 18K นะครับนี่นะ ไซส์11 10นะพี่ๆนิ้วผมนะเนี่ยนิ้วนางเนี่ยไซส์11ไซส์10นะพี่ๆใส่ได้นะครับผม รายการนี้นะครับผมรายการที่31นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่32นะครับผมรายการที่32นะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อหน่ายนะพี่ๆหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับผมนี่นะผมเอียงให้นิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับกับไฟนะ นี่นะหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ กล้องก็ไม่จับไฟก็บัง <laughs> นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อนายเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมรายการละ300บาทวันนี้นะครับผมรายการละ300บาทวันนี้นะครับผม2รายการ500บาทนะครับพี่ๆครับ นี่เลย รายการที่32นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่33นะครับผมรายการที่33นะครับนี่ โกยเข้ามาก่อนนี่จะเป็นขุนแผนนะพี่ๆเป็นขุนแผนงานแกะสลักนะพี่ๆนี่นะอันนี้น่าจะ เป็นเปลือกงานะพี่ๆเป็นเปลือกงานะครับขุนแผนนะครับพี่ๆนี่เลย เป็นเปลือกนะพี่ๆไม่ใช่กระดูกนะเป็นเปลือกงา รายการที่33นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็น8รอบนะพี่ๆเป็น เสมานะครับผมเสมาหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดระหารไร่นะครับนี่นะ ปี18นะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้นี่ ปี18นะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับจะเป็นรายการที่34นะครับผมรายการที่34นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่35นะครับผมจะเป็นปู่โต๊ะนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ เหรียญค่อนข้างสึกนะพี่ๆนะ นี่นะหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเหรียญพัดยศนะพี่ๆพัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับผม นี่เลย รายการที่35นะครับผมรายการที่35นะ ต่อที่รายการที่36นะครับผมรายการที่36นะเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่หมุนวัดปั้นจานนะครับผมเป็นเหรียญขวัญถุงนะพี่ๆเหรียญขวัญถุงนะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรายการนี้นะครับรายการที่36นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นลูกอมนะ ลูกอมหลวงปู่ดูนะครับผมนี่หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ นี่นะจานมาเลย นี่นะครับผม อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับผมนี่ปี 32 นะครับรายการนี้นะครับรายการที่ 37 นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผมพระสมเด็จนะครับ นี่เลยพระสมเด็จนะครับรายการที่ 38 นะครับพี่ๆ38 นะครับวันนี้ อาจจะ ทื่อๆแข็งๆไปบ้างนะพี่ งงๆมึนๆงงๆสับสนอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ นี่นะครับผมไม่ค่อยมีสติสตางค์สักเท่าไหร่นะครับผมสติไม่มีสตางค์จะเหลือไหมนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่ 38 นะครับผมรายการที่ 38 นะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ 39 นะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะผงคุกรักเก่าเนื้อว่านสวยๆเลยนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆโอ้โหยกซุ้มหัวสิงมาด้วยนะครับกรอบนะนี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่ 39 ชึบปุ๊บถูกนะครับผมรายการที่ 39 นะครับถ้าพี่ๆท่านใดที่ดูอยู่นะจะรู้เลยว่ามงคลพระเครื่องนี่มั่วรายการมากนะผม แต่ก็ ส่วนใหญ่ผมขี้ลืมนะพี่แบบ ชอบลืมนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะปี 32 นะครับนี่นะองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะครับผมขี้ลืมนะ นี่นะเมื่อกี้39อันนี้รายการที่40นะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับมีโค้ดใต้ฐานนะมีโค้ดด้วยนะครับนี่นะ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่40นะครับผมรายการที่40นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่41นะครับผม ปิดตาพี่ๆเป็นพระปิดตานะครับผม ปู่หมุนนะเป็นปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับผมโอ้โหเนื้อสวยๆแบบนี้นะดูนิ้วมือนิ้วเท้าอยู่ครบเลยนะครับผมนี่นิ้วมือนิ้วเท้านะอยู่ครบเลยหลวงปู่หมุนนะครับเป็นพระปิดตานะครับผม มีโค้ดใต้ฐานนะครับรายการนี้นะครับรายการที่41นะครับผมรายการที่41นะต่อที่รายการที่42นะครับผมพระพุทธชินราชนะครับผมองค์นี้ผมพูดตรงๆผมก็เคยลงไปแล้วนะครับผมแต่ว่ายังขายไม่ได้นะพี่นะก็เคยลง300ไปอันนี้ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นนะครับผมเอามาทำเป็น2รายการ500นะครับผมจัดส่งฟรีนะครับพี่ๆครับนี่นะเป็นยันอกเราด้านหลังนะพี่ๆยันอกเราด้านหลังนะครับ นี่เลยเนื้อทองแดงนะพี่ๆเนื้อทองแดงนะครับรายการนี้นะครับรายการที่32นะไอ้42โอ้โห พอพูดเยอะก็จะลืมไง อ่ะต่อที่รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 43 นะครับผมเหรียญพ่อม่วงนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ม่วงนะครับ ปี 2472 นะครับ 2472 นะเหรียญเก่าๆปีลึกๆนะครับพี่ๆนะหลวงพ่อม่วงนะครับ นี่เลย นะครับ รายการที่ 43 นะครับ ต่อที่รายการต่อไปครับผมรายการที่ 44 นะครับผมเหรียญหลวงพ่ออีเนื้อทองแดงนะครับผมนี่เนื้อทองแดงนะครับ ดูเจาะนะนี่เห็นเลยชัดเจนนะครับผม 2473 นะพี่ๆหลวงพ่ออีนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆครับนี่ถ้าไม่ชัดไม่แจ่มยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปได้นะพี่ๆนะถ้าน้องส่งรูปให้แล้วก็ ตอบก็ได้นะพี่ๆนะแบบก็ผ่านก่อนยังไม่สนใจนะไม่ใช่ผมส่งรูปไปแล้ว อ่านไม่ตอบอ่ะผมก็ไม่กล้าโทรถามนะพูดตรงๆผมก็ไม่กล้าโทรถามนะพี่จะปิดไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอบผมก็ได้ว่ายังไม่ชอบขอผ่านอะไรเงี้ยครับผมแต่ถ้ารายการไหนปิดแล้วก็ผมก็จะบอกว่าปิดแล้วเนาะนี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่ 44 นะครับผม44นะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการที่45นะครับผม รายการที่ 45 จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมจะเป็นจำปีนะพี่ๆท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเลยนะครับผมลูกศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับพี่ๆปี 45 นะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่ 45 ด้วยนะครับผมไม่บังเอิญไหมรายการที่ 45 ปีที่ 45 นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการที่ 46 นะครับรายการที่ 46 ปู่ทวดนะครับพี่ๆรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ 46 นะครับผมรายการที่ 46 นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ 47 นะครับผม รายการที่ 47 นะพี่ๆนะจะเป็นหมากทุยนะมีลักด้วยนะครับผมลงรักหนาๆแบบนี้นะครับผมรายการที่ 47 นะครับผมไม่ทราบหลวงพ่อนะแต่รักเก่ามากนะพี่ๆ เขย่าแล้วกิ้งกิ้งกิ้งข้างในนะพี่ๆดีนะรายการนี้นะครับรายการที่ 47 นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ 48 นะครับผม จะเป็นพระกริ่งนะพี่ๆนะ โอ้ อ้าวไม่จับซะแล้วนี่เป็นพระกริ่งนะ นี่เลย เหมือนจะเป็นกิ่งหลวงพ่อทานนะพี่ๆ นี่นะ รายการนี้นะครับรายการที่ 48 นะครับผมรายการที่ 48 นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการที่ 49 นะครับผมจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับด้านหลังเป็นยันอกเรานะพี่ๆนะนี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมนี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ 49 นะครับผมรายการที่ 49 นะครับต่อที่รายการสุดท้ายนะครับผมรายการที่ 50 นะครับพี่ๆจะเป็นมีดพี่ๆนี่นะมีดหลวงปู่ดูนะครับผมมีดตัดหวายหรือเปล่านะหลวงปู่ดูปี 32 นะแจกกรรมการนะครับพี่ๆนี่แจกกรรมการนะมีดตัดหวายนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกรายการที่ 50 นะครับผมรายการที่ 50 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ๆครับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมมีทั้งหมด 50 รายการรายการละ 300 บาทนะครับผม 2 รายการ 500 บาทจัดส่งฟรีเลยนะครับพี่ๆครับ EP ที่ 236 ฝากพี่ๆจำ EP จำรายการให้น้องหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมงคลพระเครื่องทั่วไทยกราบสวัสดีครับ